รายการค้าของวันที่ เจ็ด มกราคม ได้รับใบสั่งซื้อจากโรงเรียนดนตรีสยามกลการ คือเปียโนจำนวนหนึ่งเครื่อง เครื่องละ เก้าหมื่นห้าพัน บาท และกีตาร์เบสจำนวน สาม เครื่อง เครื่องละ สามหมื่น บาท เข้าไปที่ระบบขายนะคะ กด Workflow แล้วก็ใบสั่งขาย เอฟ โอ เลขเอกสาร ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ใบรับคำสั่งขาย กด เอฟ สาม เพื่อเพิ่ม เลขที่อ้างอิงก็คือ เจ็ดสองสอง ค่ะ วันที่เอกสารก็คือวันที่ เจ็ด เดือนมกราคม ห้าเก้า ค่ะ รายชื่อลูกค้านะคะ จด กดจุดแล้วก็ Enter คือโรงเรียนสยามสากลการค่ะ T ให้ใส่หนึ่งนะคะ เป็นสินค้าสำเร็จรูป ชื่อสินค้าให้ใส่จุดแล้วก็ Enter ค่ะ เป็นเปียโนนะคะ ขายจำนวนหนึ่งเครื่องค่ะ T ให้ใส่หนึ่งเหมือนเดิมนะคะ ชื่อสินค้าให้ใส่จุดแล้วก็ Enter เป็นกีตาร์เบสค่ะ จำนวนสามเครื่อง ยอดรวมทั้งหมดนะคะคือ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึก เราไม่พิมพ์เรากด No เราไม่บันทึกรายการค้าต่ออีก แล้วก็กด Escape ออกค่ะ แล้วก็ Escape ออกค่ะ